สวัสดีค่ะนักเรียน กิจกรรม Coding for Kids เกมเสริมทักษะ by ครูหญิงค่ะ ประกอบชิ้นส่วนให้สมบูรณ์ กิจกรรมก่อนเรียนรู้บทเรียนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนบทที่ 4 นะคะ เราจะต้องเล่นเกมกันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ เป็นการคิดอย่างเป็นลำดับ แก้ปัญหาโดยแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาเล็กค่ะวิธีการเล่นค่ะ คลิกที่ลิงก์เพื่อเข้าเกมค่ะ ซึ่งลิงก์นี้คุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มห้องเรียนแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ วิธีการเล่นเกมประกอบชิ้นส่วนตามลำดับให้สมบูรณ์ เล่นยังไง ไปดูครูหญิงอธิบายเลยค่ะ เมื่อนักเรียนคลิกที่ลิงก์เข้ามาสู่หน้าจอของเกมนะคะอันนี้คุณครูเข้าทางคอมพิวเตอร์หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเข้าทางมือถือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเล็กลงไปนะคะ อันดับแรกนักเรียนจะต้องพิมพ์ชื่อตัวเองลงไปด้วยนะคะ ครูยกตัวอย่างนะคะ เด็กหญิงขนิษฐา พรมป้อ ชั้นป.1/1 สมมุตินะคะ เลขที่ 41พิมพ์แบบนี้ให้ครบนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มเริ่มค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นการบอกว่าเกมประกอบชิ้นส่วนตามลำดับให้สมบูรณ์นะคะ คลิกที่ปุ่ม Play ค่ะ ปุ่มเล่นค่ะ เริ่มค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าของเกมจะเจอแบบนี้นะคะ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนใน โทรศัพท์มือถือสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวคุณครูปรับให้เหมือนนะคะ เข้ามาสู่หน้าจอของเกมจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ มีรูปเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนนำรูปภาพมาวางต่อกันให้สมบูรณ์จากรูปผู้ชายเราก็ต้องเลือกชิ้นส่วน ที่เป็นเด็กผู้ชายมานะคะ อันดับแรก ผู้ชาย เอาคำว่าผู้ชายมาก่อนเลยนะคะ คลิกค้างไว้ ลากมาวางแบบนี้นะคะ ถ้าใช้โทรศัพท์ก็เอานิ้ว จิ้มไว้แล้วก็ลากมานะคะ ลากมาวาง ดูเด็กคนนี้นะคะ นี่ครูอาจจะเจอแล้ว หน้าผู้ชาย เอาตัวมานะคะ ให้ลงล็อก ถ้าลงล็อกแล้วเขาจะลงได้แบบนี้นะคะ เด็กผู้หญิงมา หน้ามาก่อนนะคะ ตามด้วยตัวค่ะ ดูจากตัวอย่างนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนคลิกที่คำว่าส่งคำตอบค่ะ นี่ส่งคำตอบเรียบร้อยถูกหมดเลย ได้ทั้งหมด 10 คะแนนนะคะ เก่งมาก คำตอบนี้ของนักเรียนนะคะ คำตอบนี้ของนักเรียนจะไปปรากฏที่ เกมของคุณครูที่คุณครูสร้างขึ้นนะคะ ดูจากตรงนี้นะคะ คุณครูก็จะมาดูว่าเอ๊ะผลลัพธ์ที่นักเรียนเรียนไปเนี่ยมีใครเข้ามาทำแล้วบ้าง ได้กี่คะแนน คุณครูจะเช็คงานจากตรงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องพิมพ์ชื่อตัวเองให้ถูกต้อง เห็นไหมคะเนี่ยคะชื่อมาปรากฏแล้ว เด็กหญิงขนิษฐาพรมป้อทำมาเมื่อกี้ป.1/1 พิมพ์ปอปลาผิดนะคะ ได้คะแนน 10 คะแนน คุณครูก็จะลงคะแนนจากตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นก่อนเล่นเกมต้องใส่ชื่อนามสกุล ชั้นป.1/1 หรือป.1/2 แล้วตามด้วยเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะคะแนนจะมาปรากฏให้คุณครูเห็นค่ะ สรุป เกมเสริมทักษะสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้จากการเล่นเกมครั้งนี้นะคะ นักเรียนจะได้การคิดอย่างเป็นลำดับ แก้ปัญหาโดยแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาเล็กนะคะ เห็นไหมคะ สนุกไหมคะนักเรียน อย่าลืมนะคะ ดูคลิปของคุณครูหญิงแล้วก็กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ครั้งนี้คุณครูหญิงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ